เอามาดูกิจกรรมดีๆเรียกว่าเป็นโครงการดีๆของเรือนจำแล้วกันนะคะก็คือจะให้ผู้ต้องขังที่เป็นผู้ต้องขังชั้นดีใกล้จะพ้นโทษแล้วเนี่ยเขาได้ฝึกอาชีพ
ครับ อืม
เวลาที่พ้นโทษไปแล้วเนี่ยก็จะได้มีอาชีพ
ครับ
รองรับ
อืม
นะคะก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเข้าสู่สังคมได้แบบคนทั่วไปนะคะก็ต้องให้โอกาสเขาด้วย
อืม โอกาสถูกต้องครับ
เรือนจำกลางขอนแก่นค่ะชวนไปจิบกาแฟแลคุกที่ร้านชื่อร้านหับเผย เป็นแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะคะคือกิจกรรมนี้เป็นการคืนคนดีสู่สังคม
อืม ครับ
ด้วยการที่สร้างอาชีพให้เขามีอาชีพอ่ะก็พ้นคุกออกไปก็จะได้ไปทำอาชีพนะอย่างน้อยเนี่ยก็ชงกาแฟอร่อยนี่ก็เปิดร้านได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนชอบจิบกาแฟ
อืม ประกอบอาชีพได้ ครับ อืม อืม
แล้วก็สามารถทำรายได้นะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ กำลังเป็นที่ชื่นชอบของชาวขอนแก่นนะคะเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยชอบไปมากเลยนะคะเพราะว่า1ได้จิบกาแฟ ที่แบบ เป็นกาแฟที่รสชาติดี
รสชาติดีอะ ครับ
แล้วก็เป็นฝีมือของผู้ต้องขังชั้นดีนะคะคนที่ใกล้จะพ้นโทษแล้วเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาได้มีอาชีพมีรายได้เป็นร้านคาเฟ่สุดชิคด้วยฝีมือของผู้ต้องขังชั้นดีนะอย่างที่บอกใกล้จะพ้นโทษแล้วก็เอามาฝึกอาชีพแบบนี้เขาจะได้มีอาชีพกันร้านนี้ชื่อว่าร้านหับเผยบายเรือนจำกลางขอนแก่นนอกจากผู้ต้องขังจะชงกาแฟแล้วการตกแต่งร้านและการออกแบบร้านทั้งหมดก็ยังเป็นแนวคิดของผู้ต้องขังด้วย
ครับ โอ
คือให้คิดเองเลยดีไซน์เองเลยออกแบบเองเลยเรียกได้ว่าทุกเมนูทุกตารางนิ้วของร้านแห่งนี้เป็นฝีมือของผู้ต้องขังทั้งหมดเลยนะคะ
้ ครีเอต อืม อืม
คุณจักรกลิ่มบุตรผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่น
หับเผยใบเรือนจำกลางขอนแก่นเนี่ยมาจาก
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าร้านหับเผยเนี่ยเป็นพื้นที่แสดงฝีมือของผู้ต้องขัง
นโยบายของกรมราชทัณฑ์ ทัณฑ์
ที่เข้ารับการฝึกอาชีพจากกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานต่างๆทั้ง
ก็
ด้านอาหารไม่ใช่มีเฉพาะกาแฟนะ
อืม
มีอาหารด้วยมีเครื่องดื่มด้านสถาปัตยกรรมและการออกแบบก็เป็นฝีมือของผู้ต้องขังทั้งหมดเลยรวมทั้งแผนกช่างฝีมือช่างก่อสร้างช่างไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ทุกคนมีฝีมือหมดเลยเพราะว่าเข้ารับการฝึกอบรมที่กรมราชทัณฑ์จัดฝึกอบรมให้ก็เลยกลายมาเป็นเนี่ยแหละค่ะร้านคาเฟ่สุดชิคที่เป็นที่ชื่นชอบของชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ
อืม อา
ที่กรุงเทพก็มีนะ
ครับ
เรือนจำกลางบางขวาง
อืม
ร้านกาแฟชื่อ Cook and Cop
ครับ
มีเครื่องดื่มมีอาหารเหมือนกันและที่สำคัญหน้าร้านอ่ะก็จะมีผู้ต้องขังที่เขาร้องเพลงได้
เผยใบเรือนจำกลางขอนแก่นเนี่ยมาจาก
ครับ
เล่นดนตรีได้ก็มา
อืม
นโยบายของกรมราชทัณฑ์ครับ
ขับกล่อมบทเพลง
อืม
สมัยท่านนายก
ที่เป็นเพลงอะคูสติกให้
อา
ลูกค้าที่มา
ครับ
อุดหนุนเนี่ย
อืม
ได้ผ่อนคลาย
อืม
ร้านนี้ก็ไปเที่ยวกันได้ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่ชื่นชอบ
ครับ
ของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวขอนแก่นอีสานบ้านเฮานะคะ
นะครับก็ไปกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นการคืนโอกาสให้คนกลับมาอยู่ในสังคมเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มีอาชีพไม่มีรายได้หลังจากพ้นโทษออกมาเนี่ยสุดท้ายเป็นแบบเดิมก็คือไปทำสิ่งเดิมก็คือความผิดแล้วก็เข้าไปอีกเรื่องเหล่านี้มันจะวนๆๆอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่มันจะเป็นวัฏจักรวงจรอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย
ช่วยกันดึง
การที่จะทำให้ ผู้ต้องขังหรือว่าคนที่ไม่มีรายได้ไม่ไปก่ออาชญากรรม ไม่ไปขโมยของก็คือสร้างอาชีพให้เขา
อืม อืม
คือยื่นแหให้เขาและเขาไปหาปลาเอง
อืม
แบบเนี้ยดีที่สุด
เห็นคุณค่าในตัวคนคือสิ่งที่ดีที่สุดการคืนคนดีสู่สังคมคือสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำร่วมกันสร้าง
ค่ะ ใช่ แล้วเราก็ต้องให้โอกาสเขาด้วยนะ
ถูกต้องครับ
อย่ามองเขาด้วยสายตาแบบ
อืม
เพิ่งพ้นโทษมาหรือเปล่า
อย่า
อย่าแบบนี้ต้องให้โอกาสเขานะคะ
อืม
คือการให้โอกาสคนเนี่ยมันเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะคุณช่วยให้เขาชีวิตหลุดพ้นมาจากเส้นที่มันแบบดำดิ่งลงไปเนี่ยถือเป็นบุญกุศลนะคะช่วยกัน
อา ครับ อา อา ช่วยกันช่วยกัน
ค่ะ